อ้าวสบายดีพ่อพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งฉลองประตูไชพี่น้อง อืม มัน เสริมฉลองประตูไช ครับพี่มาน้องเบิ่งเบิ่งชมบรรยากาศ นี่ อาสิสวยงามบ่พี่น้องตามชม ตามดูตามชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แขกคนมาหลายอยู่พี่น้อง ยามเพิ่นกำลังสิจุดพลุฉลองประตูชัยเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายใกล้ๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้อง บรรยากาศ ไฟแสงสี ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ชมไปนำกัน ตามดูตามชมกันนะพี่น้องเด้อ กำลังทำการแสดงเนาะพี่น้องเนาะ คนมาหลายพี่น้องคนมาเที่ยว มาเบิ่งบรรยากาศ กำลังทำการแสดง ให้พี่ให้น้องเบิ่ง เก็บภาพบรรยากาศ สวยงามให้ เบิ่งเห็นบ่พี่น้อง เข้าใกล้ๆให้พี่น้องเบิ่งนี่ทำการแสดงให้เบิ่ง น้ำพุเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามดูตามชมไปนำกันนะพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจ บรรยากาศน้ำพุ ถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งพี่น้อง เก็บภาพสวยๆมาฝากพี่ฝากน้อง กำลังทำการแสดงให้พี่ให้น้องเบิ่ง จังไดพี่น้อง โอ้ อลังการบ่พี่น้อง สวยงาม นักท่องเที่ยวเพิ่นมาเก็บภาพเก็บหยังหลาย สวย ไฟแสงสี ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะนี่เนาะ ติดตามชมไปนำกันนะพี่น้องเด้อ มาเก็บภาพก็หลายแล้วพี่น้อง สวยพี่น้อง จัดยิ่งใหญ่ของเพิ่นอยู่ บรรยากาศ ถ่ายไฟแสงสีด่าให้พี่ให้น้องเบิ่งมานำกัน นี่ ให้ เนาะพี่น้อง แสดงน้ำพุ ให้พี่น้องตื่นตาตื่นใจบ่ นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง ขึ้นสูงพี่น้องตอนนี้ คันชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปดีๆให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก พี่น้องติดตามไปนำกัน บ๊ายบายพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า